สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนกรกฎาคมกันนะคะ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็จะจับได้ไพ่9เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของมีเงินมีทองให้ใช้พอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวท่านเองก็จะเป็นคนที่มีออร่าคล้ายๆมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ ถูกตาต้องใจนะคะ มีไพ่พลังจักรวาลนะคะ ก็คือ The World เข้ามานะคะ คนที่มีเทวดาคุ้มครองนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่า เป็นจังหวะดีๆของชีวิต เรามาดูไพ่ตัวตนนะคะ ไพ่ตัวตนของท่านจะจับได้ไพ่2ดาบนะคะ การ ตัดสินใจนะคะ ซึ่งจริงๆตัวเราเองก็อาจจะไม่อยากจะตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ อยู่นิ่งๆนี้ก็ค่อนข้างสบายอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวตนอีกใบนึงนะคะ ก็จะจับได้เป็นไพ่ The Devil นะคะ เป็นไพ่ราหูนะคะเดือนนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกกดดันในบางเรื่องบางอย่างนะคะ แล้วก็ไพ่ราหูก็จะหมายถึงคนที่ค่อนข้างจะฉลาดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานพวก ธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจบันเทิงก็จะให้ผลดีพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยเนาะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเจ้าชู้ทันคนนะ ใครดีก็ดีด้วยนะคะ ใครไม่ดีก็จะร้ายกลับไปแบบจุกๆนะ ราหูเขาไม่ค่อยเล่นอะไร เล็กๆนะคะ ชอบเล่นอะไรใหญ่ๆนะคะ มีไพ่ราหูและไพ่สองดาบเข้ามาอยู่เป็นตัวเองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่กดดันเราพอสมควรนะคะ ย้อนแย้งกับตัวเองคือหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องตัดสินใจนะคะ ในขณะที่ตัวเราเองก็ไม่ค่อยอยากจะ ย้ายสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากจะเคลื่อนไหวเท่าไหร่ อยากจะอยู่นิ่งๆนะ มันเหมือนกับว่า อยู่นิ่งๆแล้วมันปลอดภัยกว่า หรือบางคนก็ไม่ค่อยแน่ใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความเด็ดขาดที่มีหรือว่าคล้ายๆกับว่า เราเคยสามารถที่จะทำอะไรได้เต็มที่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรนะ มีไพ่หนึ่งดาบกลับหัวนะคะ เป็นคนที่มั่นใจ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะซอฟต์ลงไปนะคะ ยังไม่แน่ใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักด้วยเนาะ แล้วก็แฮงแมนก็หมายถึงว่าคล้ายๆกับว่ามีเรื่องมากดดันหรือว่า คล้ายๆกับมันก็ไม่ถึงกับกดดันทีเดียวนะ หมายถึงความแบบคล้ายๆกับว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์รอบข้างของเรานะ อันไหนที่ยังไม่ให้คุณประโยชน์เต็มที่เราก็ รอดูไปก่อนนะ มีไพ่ Judgment นะคะ ไพ่วันพิพากษาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นไพ่กลับหัวนะ คล้ายๆกับเป็นช่วงเวลาที่ วิบากไม่ดีเข้ามา จะคล้ายๆว่ารออยู่หน้าประตูนะ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ แต่ก็มีสิ่งที่เหมือนกับว่า คล้ายๆกับว่าสิ่งบาปกรรมที่เราเคยทำไปนะ ตัวกลับหัวเนี่ย มันก็จะมาส่งผลเช่นกันนะคะ คือรอเวลาประมาณว่า เธออย่าพลาดพลั้งทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ ฉันก็พร้อมที่จะมีแรงหนุนเข้ามานะคะ ก็เขาก็แนะนำว่าได้ไพ่ใบนี้เนาะ ก็ไปทำบุญสะสมแต้มบุญเข้ามาหน่อย เพื่อทำให้ปัจจุบันนี้มันมีบุญส่งผลอยู่ แล้วก็จะ คล้ายๆกับว่าปัดตัวนี้ให้ทำงานไม่ค่อยได้ให้คล้ายๆว่าเดี้ยงไปสักพักหนึ่งนะ ดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทนที่นะคะมีไพ่ The World เทวดาประจำตัวของเราคอยดูแลนะ เล่าเป็นเหมือนกับเป็นเทพนิยายนะแต่จริงๆไพ่เขาเป็นอย่างนั้นแหละ Judgment กับหัวเขาก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ดีอย่างนะคือบางทีก็อาจจะได้โชคจากแบบ เป็นคล้ายๆลาภลอยมีโอกาสที่จะได้ลาภลอยเนาะ สำหรับ มีเรื่องมีไพ่ Tower เข้ามานะก็อาจจะเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันมีการเดินทางนะคะ บางคนก็อาจจะได้ประสบความสำเร็จนะคะได้รับการเลื่อนขั้นนะคะ มี The Sun เข้ามานะคะการประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็การเข้าไปเหมือนบางคนก็จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะคือก้าวข้ามบันไดไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสู่สิ่งที่ดีๆนะคะ บางทีก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆรวมทั้งความรักใหม่ๆด้วยเนาะ อาจจะเป็นความรักกับคนที่ต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ มี power เหนือกว่าเรานะคะมีไพ่ Lover อยู่ในตำแหน่งของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานโซเชียลงานต่างประเทศนะคะ ใกล้ๆเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะการเดินทางซึ่งจะนำมาซึ่งแบบโชคดีให้กับเรานะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกมรดกสิ่งที่เราจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆที่จะเข้ามานะคะบางคนก็ มันเป็นกงล้อที่ว่าอาจจะ ย้อนกลับไป สถานที่เก่าๆหรือว่าเรื่องเดิมๆนะปัญหาเดิมๆที่ หมุนกลับมาให้เราแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งของคู่ครองนะความรักนะซึ่งบางคนก็อาจจะ เลือกไม่ถูกหรือว่ามีปัญหาจริงๆไม่ใช่เกี่ยวกับปัญหามีทางเลือกให้เรา มีคนหลายคนมาให้เลือกมีช้อยมาให้แบบ ให้ชี้ประมาณนั้นนะตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญารวมถึงคนรักได้ไพ่เป็น Chariot นะคะ พวกทหารตำรวจนะคะพวก Chariot นี่ก็เป็นทหารตำรวจเนอะ การประมูลการแข่งขันก็ถือว่าเราได้เปรียบคนอื่นนะคะ อันนี้ก็ทั่วๆไปนะมีเทวดาคุ้มครองมีเราก็รู้เลยนะว่าจังหวะนี้นะเราเป็นช่วงที่ว่า มีอะไรมากดดันให้ทำสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป อาจจะทำสิ่งที่มันลึกลับ ในยาเสพติดหรือพวกของบันเทิงอะไรคล้ายๆกับ ธุรกิจ สีเทาอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องก็ระวังตัวมากขึ้นนะคล้ายๆกับว่ามีไพ่ judgment เข้ามา judgment เข้ามาคือว่าถ้าเกิดคุณเผลอทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมเนี่ยโอกาสที่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามานี่มันก็จะพุ่งเข้ามาหาเราในขณะที่อีกด้านหนึ่งเราก็โชคดีที่มี The World เข้ามานะงานต่างประเทศแล้วก็เทวดาที่จะมาคอยดูแลคุ้มครองเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ต้อง มีแต่แหละแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ มีไพ่นอกจากมีราหูเข้ามาอยู่ในตัวเองเนี่ยทำให้แบบคิดอะไรแบบ บ้าๆบอๆผิดๆถูกๆไปบ้างในบางคนนะคะก็จะมี The Moon เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะการแบบเหมือนกับ นอยๆเศร้าๆวิตกกังวลอะไรเงี้ยบางคนที่มีคนรักอาจจะ ห่างกันไปเกิดความคิดถึงตัว The Moon นี่ก็เป็นความอ่อนไหวด้วยนะบางทีก็อาจจะมีโลกหลายใบโลกสองใบ ซ่อนกิ๊กเอาไว้อยู่พอสมควรนะ ในตำแหน่งของปัญหานะคะหรือว่า อุปสรรคก็จะได้เป็นไพ่ Strength นะคะ Strength นี่เขาหมายถึงคนที่มีความค่อนข้างจะมั่นใจแล้วก็ความเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคล้ายๆอีโก้เยอะพอสมควรนะทำให้มีโอกาสที่จะโต้แย้งนะคะสุขภาพก็คือการทำงานหนัก เราดูโชคลาภดีกว่าเนอะโชคลาภได้เป็นไพ่ The Star เข้ามานะคะถือว่ามีความสุขพอสมควร The Star นี่ของสวยๆงามๆแต่จิตใจก็เป็นลักษณะโชคนะคะก็คือการปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโชคนะคะบางคนแบบว่าวุ่นวายมากนะการปล่อยวางก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเนาะ การปล่อยวางแต่โชคลาภจะได้พวกของสวยๆงามๆพวก ของฟุ่มเฟือยต่างๆการตกแต่งการศัลยกรรมอะไรพวกนี้นะ สองถ้วย กับหัวซะด้วยก็คือประมาณว่าแบบไอ้ที่มาส่องๆเนี่ย มันก็อาจจะนำความวุ่นวายใจมาให้กับเราก็ได้นะ คนมีเสน่ห์ก็พูดยากนะเอาที่สรุปดีกว่านะก็คือคุณได้ใบสรุปเป็นไพ่9เหรียญนะก็เตรียมรับทรัพย์ได้เต็มที่นะแล้วก็แค่ สำรวมในความมีเสน่ห์ของตัวเองด้วยนะบางทีแบบเราอยู่เฉยๆก็มีคนมาชอบอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คำพูดคำจาของคุณก็ค่อนข้างจะน่ารักก็เรียกว่าเจรจาพารวยนะคะสำหรับเดือนนี้สุขภาพก็ต้องระวังนิดนึงเนาะก็ต้องคล้ายๆกับว่าพักผ่อนให้เต็มที่นะ ไพ่ทาโร่ดูไปแล้วนะเรามาดูไพ่ Oracle สักใบดีกว่านะ จะได้ไพ่อะไร ก็ได้เป็นไพ่ เบอร์36นะคะ36ก็ come to the edge นะคะ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงและประมาณว่าแบบ คือเหมือนกับคุณอยู่ที่ขอบแล้วว่าคุณก็ต้องข้ามไปนะหรือคุณจะอยู่กับที่คุณอยู่กับที่ไม่ได้หรอกสถานการณ์ก็จะบังคับให้คุณต้องข้ามไปนะคะแต่มันเป็นไพ่ที่ดีเนาะ3 6รวมกันเป็น9ดาวเกตนะคะ ถึงแม้ว่าเลข3ที่เป็นดาวอังคารทำให้มีความมุทะลุความใจร้อนนะคะ ก็ยังมีเลข6นะคะคือความสุขเข้ามานะคะ แต่ไอ้เลข6ความสุขนี่บางทีมันก็หมายถึงแบบคล้ายๆกับว่า สุขซ่อนทุกข์อ่ะคือสุขก็คนรู้ไปทั้งโลกแต่เวลาทุกข์ก็ชอบเจ็บคนเดียวนะ3 บวก 6เป็นเลข9ก็คือในที่สุดก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองนะ ได้ไพ่ที่เป็นแบบสิ่งแบบมีสิ่งที่มาคอยดูแลเราเนาะทั้ง The World แล้วก็ทั้งไพ่เบอร์นี้เนาะ ตกลงและไพ่ Oracle ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องข้ามไปคุณจะต้องเลือกอะคุณจะต้องข้ามไปที่ใดที่หนึ่งอะคุณอยู่คนเดียวอยู่กับที่ไม่ได้ประมาณนั้นนะแต่ว่าสิ่งที่ keyword ของเขาเนี่ยก็คือคำแปลของเขาก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณข้ามไปแล้วนะคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีนะ ไม่ต้องไปกลัวเกรงอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามันมีสิ่งที่ดีรออยู่นะคะ มีความสุขนะเป็นรูปผู้หญิงเนี่ยนะมี รูปหัวใจมีรูปกลีบกุหลาบดอกไม้ แสดงถึงความสุขนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความวิตกกังวล เอาแน่ๆก็คือมีความกลัวเป็นตัวนำอะประมาณนั้นนะกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัวที่จะเปลี่ยนกลัวที่จะแบบก้าวข้ามไปเจอสิ่งใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะคะซึ่งจริงๆไอ้เลเวอร์หมายถึงว่าสังคมใหม่ๆนะที่จะนำความสุขมาให้นะคะ รวมถึงเป็นพวกเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานโซเชียลด้วยนะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้เนาะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ